ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เซิร์ฟที่มีชื่อว่า World Defense และคลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดการกับเหล่าซอมบี้กัน โดยซอมบี้นั้นก็จะมีหลากหลายรูปแบบมีตั้งแต่ซอมบี้ปกติ ซอมบี้คาน ซอมบี้กลมๆ และซอมบี้บ้าน้ำลาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โดยหลังจากที่เราเข้ามาในเซิร์ฟนั้นจะมีหลายโลกให้เราสามารถเข้าไปเลือกเล่นได้ มีตั้งแต่โลกไดโนเสาร์ โลกออก โลกอียิปต์ โลกเทพนิยาย โลกอนิเมะ โลกซูเปอร์ฮีโร่ และโลกที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือซอมบี้วันล้างโลก ว่าแล้วเราก็มาเริ่มเล่นในด่านแรกกันเลยดีกว่า โดยในด่านแรกนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก ผมเปิดมาด้วยการวางเจ้าตัวผลิตเงินก่อน และจุดเด่นที่สำคัญของเกมนี้เลยคือเราสามารถใช้ปืนในการยิงศัตรูได้ ถึงแม้ว่าจะปืนนี้จะมี damage เพียงแค่นัดละ4เท่านั้นเองจากนั้นเราก็มาวางตัวผลิตเงินเพิ่มอีกอันหนึ่งและได้เริ่มวาง unit ตัวแรกของเรา โดยเจ้าตัวนี้ผมจะขอเรียกว่าเจ้าตัวด็อกเตอร์ละกัน เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถใช้ในช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างดี และใช้เงินในการวางราคาค่อนข้างถูก และผมจะวางอีกตัวหนึ่งบริเวณฝั่งตรงข้ามของถนน เพื่อไว้ป้องกันซอมบี้ตัวที่มันอึดๆ หลังจากนั้นเงินที่เหลือก็จะเอามาไล่อัพให้กับเครื่องผลิตเงิน เนื่องจากว่า unit ตัวอื่นๆนั้นใช้เงินในการวางและอัปเกรดค่อนข้างแพง ผมเลยจำเป็นจะต้องรีบอัพตัวผลิตเงินให้ได้เร็วมากที่สุด ส่วนเงินที่เหลือนั้นก็จะแบ่งมาอัพให้กับนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ wave ที่ 5 แล้วนะครับ โดยในช่วง wave ที่ 7 นั้นจะมีเจ้าซอมบี้น้ำลายโผล่ออกมา เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำเจ้าซอมบี้น้ำลายก็ได้โผล่ออกมา โดยเจ้าซอมบี้ตัวนี้เป็นซอมบี้ที่ผมเกลียดที่สุดเลย เพราะว่าเป็นซอมบี้ในช่วงต้นเกมที่มีเลือดถึง 3,000 ซึ่งมันโผล่มาทีไรผมจำเป็นจะต้องปล่อยหลุดไปตลอด ถึงแม้ว่าผมจะอัพเจ้านักวิทยาศาสตร์ทั้ง 2 ตัวให้เป็นเลเวล 2 แล้วก็ยังไม่สามารถเอาชนะเจ้าตัวนี้ได้อยู่ดีและแล้วก็ถึงเวลาวาง unit ตัวอื่นอย่างเช่นเจ้าตัว T-Rex โดยเจ้าตัว T-Rex นี้ใช้เงินในการวางค่อนข้างแพงเลยนะครับ แต่ก็แลกมากับ damage ที่ค่อนข้างแรงและ area ในการตีที่กว้างมากๆ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าผมเอา unit พวกนี้มาจากไหน เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นเมื่อนานมามากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เซิร์ฟนี้เปิดใหม่แรกๆ โดยในช่วงนั้นผมเล่นเซิร์ฟนี้บ่อยมากๆ โดย unit ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ถือว่าดีที่สุดในช่วงนั้นแล้ว และผมก็ได้เลิกเล่นเซิร์ฟนี้ไปเป็นปีเลยนะครับ ในระหว่างที่ผมเลิกเล่นไปนั้นทางเซิร์ฟนี้ก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ เขาได้เพิ่ม unit ต่างๆ และโลกต่างๆ เข้ามามากมายเลยนะครับ พอผมกลับเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้อีกครั้งผลปรากฏว่าผมดันกลายเป็นเลเวล1ซะอย่างนั้น แต่ว่า unit ที่ผมเคยเล่นเอาไว้ก็ยังอยู่ เข้าสู่ wave ที่ 12 แล้วนะครับ โดยทั้งหมดจะมีอยู่ 15 wave โดยในช่วง wave ที่ 12 นั้นก็จะมีเจ้าซอมบี้น้ำลายออกมาค่อนข้างหลายตัว แต่ว่าหลังจากที่เราวาง T-Rex ตัวสีแดงไปได้แล้ว ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะง่ายขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า T-Rex นั้นตีแรงมากๆ ตอนนี้ผมตั้งใจจะเก็บเงินให้ครบ 60,000 เพื่อที่จะวาง unit ที่ผมแพงที่สุดเท่าที่ผมมีในตอนนี้ เพื่อเอาไว้จัดการกับบอสตัวสุดท้าย เพราะว่าเจ้าบอสตัวสุดท้ายในช่วง wave 15 นั้นมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ช่วงท้ายของ wave ที่ 12 นั้นก็ได้มีกองทัพโบลิ่งออกมาหลายตัวมากๆ จนทำให้ T-Rex ของเราแทบจะตีไม่ทันเลยนะครับ แต่ก็โชคยังดีที่ในตอนนั้นเราได้เงินจากการเปลี่ยน wave ทำให้เราสามารถวางไดโนเสาร์ที่แพงที่สุดเท่าที่ผมมีในตอนนี้ได้แล้วนะครับ โดยเจ้าตัวนี้ผมขอเรียกว่าไดโนเสาร์หุ่นยนต์ละกัน หลังจากที่เราวาง unit ตัวนี้นั้นจะเป็นการเรียกไดโนเสาร์หุ่นยนต์ออกมา โดยเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์นี้จะเป็นการเดินสวนกลับไป ซึ่งมีเลือดที่เยอะมากๆนะครับ สามารถเดินลุยพวกซอมบี้ไปได้อย่างสบายๆเลย แต่ก็ต้องแลกมากับการอัปเกรดที่แพงมากๆเลยนะครับ โดยเลเวล 4 เราต้องใช้เงินในการอัปเกรดถึง 100,000 ในแต่ละเวลที่เราอัปเกรดนั้นไดโนเสาร์ที่ออกมาก็จะมีหน้าตาที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยในตอนนี้ไดโนเสาร์ของเราก็ติดเลเซอร์เอาไว้ที่บริเวณด้านหลังแล้วนะครับ และแล้วเราก็เดินทางกันมาจนถึง wave สุดท้ายหรือว่า wave ที่ 15 โดยใน wave นี้ก็จะมีบอสตัวใหญ่ออกมานะครับ เจ้าบอสตัวใหญ่นั้นจะเป็นเหมือนซอมบี้กลายพันธุ์ซึ่งมีเลือดถึง 50,000 เลยทีเดียวทำให้ในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์และทีเร็กซ์ของเราช่วยกันโจมตีอย่างสุดกำลัง แต่ก็ได้มีพวกซอมบี้ตัวกระจิกกระจอกเข้ามาขวางการโจมตีเอาไว้ทำให้เราไม่สามารถโจมตีบอสได้นะครับ เราก็ได้แต่หวังว่า damage ของเรานั้นจะเพียงพอ และก็รอว่าไดโนเสาร์หุ่นยนต์เมื่อไหร่จะออกมาชนสักที เพราะว่าเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์นั้นหลังจากออกมาหนึ่งครั้งแล้วต้องรอ cooldown ถึง 30 วินาทีเลยนะครับเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำไดโนเสาร์หุ่นยนต์ก็โผล่ออกมาและพุ่งเข้าชนบอสทำให้บอสนั้นตายในทันทีเลย เรายังอยู่กันในด่านเดิมนะครับ แต่เป็นเลเวลที่ 2 โดยในแต่ละด่านนั้นก็จะมีความยาก 2 ระดับ โดยเลเวลที่ 2 นั้นก็จะมีความยากกว่าเลเวลที่ 1 ในระดับหนึ่งเปิดมาในช่วงต้นเกมผมก็ได้ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคือการวางตัวฟาร์มเงินและนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าปืนที่เรายิงซอมบี้นั้นสามารถอัปเกรดได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราเอาเงินในช่วงต้นเกมนั้นไปอัพเงิน ผมเลยเลือกที่จะเอามาวาง unit ดีกว่า เพราะว่าปืนนั้น damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เข้าสู่ wave ที่ 5 แล้วผมเลยจำเป็นจะต้องเอาเงินมาอัพให้กับนักวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งเพราะกลัวว่าเจ้าซอมบี้น้ำลายจะโผล่มาเร็วๆนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าในเลเวลที่ 2 นี้พวกซอมบี้จะอึดกว่าเดิมเกือบ 2 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าขนาดแค่ซอมบี้ธรรมดาเราก็ยังไม่สามารถฆ่าได้ และทำให้ซอมบี้บางตัวเหมือนจะหลุดออกไปด้วย ผมเลยจำเป็นจะต้องเรียกทีเร็กซ์ออกมาช่วยเหมือนเดิมนะครับ โดยเจ้าทีเร็กซ์นี้ก็ช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ผมเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินไปอัพให้กับนักวิทยาศาสตร์ และเอาเงินมาอัพให้กับตัวผลิตเงินของเราดีกว่านะครับ เพราะว่าท้ายเกมนั้นเราจะได้มีเงินเอาไว้สู้กับบอส ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ บริเวณมุมบนขวาจอ จะมีเป็นเหมือนค่าเงินที่เป็นรูปหัวสมอง หลังจากที่เราเล่นในโหมดซอมบี้จบเกมนะครับ เราจะได้เป็นค่าสมองมา เราสามารถเอาค่าสมองนี้ไปสุ่ม unit ในโลกของซอมบี้ได้นะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปวิดีโอเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดู แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะแย่แล้วนะครับ เพราะว่าได้มีฝูงซอมบี้โบลิ่งหลายตัวเลย ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ฐานทัพของเรา แต่ตอนนี้เลือดฐานของเราเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วนะครับ ผมเลยจำเป็นจะต้องอัปเกรดให้กับทีเร็กซ์ของเรา ก็เลยทำให้เราสามารถรอดชีวิตมาได้ และแล้วก็ถึงคิวไดโนเสาร์หุ่นยนต์ของเรา หลังจากที่เราวางเสร็จก็ถึง wave 15 หรือว่า wave ที่บอสออกมาพอดี โดยในเลเวลที่ 2 นั้นบอสจะมีเลือดเยอะกว่าเลเวล 1 เพียงแค่ 3,000 เท่านั้นนะครับ โดยในตอนแรกผมคิดว่าบอสอาจจะมีเลือดถึง 60,000 หรือ 70,000 แต่ผลปรากฏว่าก็เลือดเยอะกว่าเดิมแค่นิดเดียว โดยในช่วงสุดท้ายนั้นก็ได้โดนไดโนเสาร์หุ่นยนต์ของเราพุ่งเข้าโจมตี และก็ตายในที่สุดทำให้เราสามารถเอาชนะในความยากที่ 2 มานี้ได้อย่างสบายๆ ในโลกของซอมบี้นั้นไม่ได้มีแค่สถานที่เดียวที่โดนซอมบี้บุก และนี่เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่โดนซอมบี้บุกเช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าในสถานที่แห่งนี้นั้นซอมบี้จะแข็งแกร่งกว่ามาก เพราะว่าเปิดมาใน wave ที่ 1 นั้นซอมบี้ที่ออกมาก็เป็นซอมบี้โบลิ่งเลย ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนด่านแล้วแต่ว่าเซต unit ผมก็ยังใช้เซตเดิม โดยในช่วงแรกผมก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคือการวางตัวผลิตเงิน แต่ผมขอบอกเอาไว้นะตรงนี้เลยว่าผมคิดผิด เพราะว่าในด่านนี้นั้นยากกว่าด่านแรกพอสมควร การใช้นักวิทยาศาสตร์ในช่วงต้นเกมนั้นไม่ work อีกต่อไป ตอนนั้นผมยังไม่รู้และยังฝืนใช้ unit ตัวเดิม ตอนนี้เข้าสู่ wave ที่ 4 แล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือจำนวนเงิน พอดูเหมือนว่าในด่านนี้นั้นจะได้เงินค่อนข้างยากกว่าด่านที่แล้วพอสมควร ถึงแม้ว่าผมจะอัพเจ้าตัวผลิตเงินเป็นเลเวล2เลเวล3แล้ว แต่ก็ยังได้เงินน้อยไม่เพียงพอในการมาอัปเกรดตัวละคร ในตอนนี้เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลย ขนาดซอมบี้ธรรมดาเรายังแทบจะป้องกันไม่ไหวเลยนะครับ และแล้วซอมบี้ที่ผมไม่อยากให้ออกมาที่สุดก็ออกมาจนได้ ซึ่งก็คือเจ้าซอมบี้น้ำลาย ขนาดในด่านที่แล้วนั้นเรายังแทบป้องกันไม่ได้ด่านนี้นั้นก็คงไม่ต่างกัน ผมเลยจำใจจะต้องปล่อยให้เข้าฐานไปนะครับ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นคือเจ้าซอมบี้น้ำลายนั้นมากันหลายตัวมากๆ ผมเลยรู้ทันทีเลยว่ายังไงเราก็ไม่น่ารอดแน่ๆ เพราะว่าเพียงแค่ตัวเดียวนั้นเรายังกันไม่ได้เลย แต่ว่าเล่นกันมาถึง 4-5 ตัวขนาดนี้ และแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้จริง ๆ ด้วย ตอนนี้เลือดฐานเราเหลือแค่ 10 เท่านั้นทำให้ซอมบี้น้ำลายที่เดินเข้าไปนั้นเป็นตัวสุดท้าย และทำให้เราแพ้ในที่สุด แต่ว่าผมนั้นก็ยังไม่ลดละความพยายาม โดยในรอบนี้นั้นเริ่มเล่นมาอีกครั้ง ผมก็ได้ลืมไปว่าเราสามารถใช้ปืนในการยิงได้นี่นา แล้วก็เปิดมาโดยการวางนักวิทยาศาสตร์ตัวเดิมของเรา เพื่อช่วยในการทำ damage ในช่วงต้นเกมให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยในช่วงแรกนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะปกติดี จนกระทั่งมาจนถึงท้ายของช่วง wave ที่ 3 ก็ได้มีแก๊งโบลิ่ง 3 ตัวมาออกทริปกัน ซึ่งเจ้าโบลิ่ง 3 ตัวนี้ก็ได้รับ damage จากการโจมตี และทำให้เจ้าซอมบี้ธรรมดาสามารถหลุดลอดเข้าไปในฐานทัพของเราได้ ผมเลยจำเป็นจะต้องใช้ปืนในการช่วยยิง แต่ก็สามารถฆ่าไปได้บางตัวเท่านั้น ปืนของเราไม่ได้อัปเกรด damage เลยค่อนข้างน้อย ผมเลยจำเป็นจะต้องมาวางนักวิทยาศาสตร์เพิ่ม เพื่อช่วยในการทำ damage ตรงจุดนี้ โดยในตอนนั้นผมแทบจะไม่ได้เอาเงินไปอัพให้กับตัวผลิตเงินเลย และเอาเงินทั้งหมดมาทุ่มให้กับการวางนักวิทยาศาสตร์และอัปเกรดเพิ่ม เพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับจัดการกับเจ้าซอมบี้น้ำลาย แต่ขนาดผมอัปเกรดเจ้านักวิทยาศาสตร์และวางเพิ่มถึง 3 ตัว ก็ยังไม่สามารถฆ่าเจ้าซอมบี้น้ำลายได้ ผมเลยจำเป็นจะต้องใช้ปืนยิงเพิ่ม แต่ก็ยังไม่สามารถฆ่าได้อยู่ดีและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าซอมบี้น้ำลายนั้นคือซอมบี้ที่ผมเกลียดที่สุด เพราะว่าเป็นตัวที่เลือดเยอะและน่ารำคาญมากๆ ถ้ามันมี unit ซอมบี้ตัวนี้ให้สุ่มผมก็จะสุ่มมาให้ได้เพราะคิดว่ามันน่าจะโกงพอสมควร นี่ขนาดผมยิงอย่างต่อเนื่องขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถป้องกันมันได้ และก็หลุดเข้าฐานผมไปอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ยังต่อแถวกันมาเพิ่มอีก 2 ตัว ผมเลยรู้ชะตากรรมได้เลยว่าต่อไปนั้นจะเป็นยังไง ในครั้งนี้ผมคงไม่มีทางชนะแน่ๆ ซึ่งในรอบหน้านั้นเราคงจะต้องไปหา unit ตัวอื่นที่ damage แรงกว่านี้ เอาไว้มาใช้สำหรับในช่วงต้นเกม เพื่อที่จะได้เอามาปราบเจ้าซอมบี้น้ำลายนี้ให้ได้ ในคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขออภัยคุณผู้ชมก่อนเลย เพราะว่าในเซิร์ฟนี้ระหว่างการเล่นนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูด ผมเลยจำเป็นจะต้องพูดอะไรซ้ำๆเดิมๆวนไปเรื่อยๆ ในคลิปวิดีโอหน้านั้นผมจะมาแก้มือใหม่ ต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงจริงๆ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าได้มีเจ้าซอมบี้น้ำลายเดินต่อแถวเข้าไปกันถึง 2 ตัว และก็เลยทำให้เราแพ้ในที่สุด ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปวิดีโอนี้ เราก็ขอมาสุ่มตัวละครซอมบี้หน่อยดีกว่า ว่าเราจะได้ตัวอะไรเจ๋งๆไปเล่นในรอบหน้าบ้าง ในการสุ่มหนึ่งครั้งนั้นเราต้องใช้หัวสมองถึง 550 และตัวที่เราได้มานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นซอมบี้ขี่รถถังการได้นั้นถึง 89% เลยทีเดียว ถือว่าเกลือสุดๆ ผมเลยเอาเจ้าตัวนี้มาใส่แทนนักวิทยาศาสตร์ เจ้าตัวนี้นั้นใช้เงินในการวางเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 ก็ถือว่าอาจจะเป็นตัวที่เราเอามาใช้เล่นในช่วงต้นเกมได้แทน เจ้าตัวนักวิทยาศาสตร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ